สวัสดีครับพบกับรายการ BIKECYCLE อีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามีทริปเด็ดอีกแล้ว
ครับ
เป็นทริปจากผู้ชมทางบ้านนะครับ
เหรอครับ
นำเรามาที่นี่ เลียบทางด่วนรามอินทรา
อ่าฮะ
วันนี้มาปั่นกันสิบคนเลย
โอ้เหรอครับ
เรามี ทางบ้านเหนียวแน่นมากส่งจดหมายมาอีกแล้ว
อ่าฮะ ก็คือเราก็หยิบไม่ทันเลย
ใช่ หยิบไม่ทัน อย่าเสียเวลาเลยครับ แนะนำตัวผู้ที่อ่าผู้ชมทางบ้านที่มาปั่นกับเรา เชิญครับผม อ่ะดูกัน ชื่ออะไรครับ
พัชระครับผม น้องค่ะ
นัดครับ
บอลครับ
แป๊บหนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้นี่อะครับ
ครับ
ตัวแสบ
เออตัวแสบเหรอครับ
เออคุณภูริศ
อ๋อคนนี้นี่เอง
แฟน แฟนเพจในรายการ
คนนี้นี่เอง
จำหน้าไว้นะเนี่ยนะ
เอ
ครับรอ
้ย
นี่นะ
เกเก้ครับ
เฮ้ยต่อไป
ต่อด้วย
เบิร์ดครับ
โต้งครับ
อ๋อครับ ตอนสลิมครับ
กูค่ะ
พี่กุ๊กขา
เอ้ย
นี่นะครับ เป็นโทษเลยนะครับ สมาชิกที่ไม่ยอมแต่งตัวให้ถูกระเบียบหมวกนู่นนี่ไม่ใส่
อ่า
อยากจะรอ
ครับ
รู้ไหมมันผิดยังไง ทำโทษอ่ะ แล้วทีหลังอย่าทำไม่เพื่อนไป
ดังๆ
ไม่ทำอีกแล้วครับ
ในวันนี้
ไม่ไหวแล้วครับ
ขณะนี้เรามาถึงแยกรามอินทราแล้วนะฮะ
ครับผม
เราจะขึ้นบันไดลอยเฮ้ยไม่ใช่สะพานลอยกัน
น้ำจิ้มกระเด็นนะครับ
อ่า
ครับสิ่งที่เราอยากให้เห็นครับภูมิใจนำเสนอมากคือ
อ่าครับผมเป็นยังไงครับคืออะไรครับ
มันคือทางทางจักรยานขึ้นไป
โอเค
มันไม่เหมือนทางธรรมดาทั่วไปเพราะว่ามันน่ารักมาก
อ่า
มันไม่รู้ใครทำครับลองดูแล้วกัน
โอเคครับ
There's a cloud up in the sky, and the wind so cold it's been blowing like a storm before my eyes. I don't know which way it is going when the thunder starts to speak.
โอ้ยขอโทษครับ
ขอโทษครับเพลินไปหน่อย
ตอนตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับคุณบอล
มันคือ ซี ดี ซี ครับเลียบทางด่วน
เลียบทางด่วน ซี ซี
อ๋อ
ที่นี่ก็จะขายเฟอร์นิเจอร์
ที่นี่มีอะไร
อ๋อเหรอฮะ
เฟอร์นิเจอร์สวยมาก
ก็คือจะเป็นโชว์รูมคล้ายๆกับพวกเอสบี
เหมือนโชว์รูมรถแต่ โชว์เฟอร์นิเจอร์แพงๆครับ
อ๋อเหรอครับ
มีอาหารกินไหมอ่ะ
มีครับข้างในมีจริงๆถ้ามาอยากแนะนำมาที่จะมีร้านสวยๆเยอะแต่เน้นว่าแพงแพงมาก
หิวอยู่อ่ะหิว แพงมาก
อ๋อเหรอ
ได้ข่าวว่ามีร้านเบียร์ด้วยเหรอครับ
มีครับร้านเบียร์
เผื่อใคร
จริงเหรอครับ
ร้านเบียร์ของซอสนะของซอส
อ่าของตอส
ซอส
ตอนนี่ตอนผัวนุ่นนะนะ
ตอนไหนวะ
โอเค
Everything Away. I know that the sky will shine again, and we'll have a sunny day. Come on and let it rain. It's bringing a warmer change. I'm not gonna wipe my tears away. I'm gonna let it rain. There's a voice inside of you.
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโกบูรสซิ่งนะครับ
อ่าฮะ
เราจะมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดที่เขาว่ากัน
อ๋อครับเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งไข่น้ำไข่ ที่นี่เขามีเด็ดเรื่องไข่
ฮะ
เยิ้มเยิ้มอะครับผม
แล้วครับไข่เยิ้มนี่คือไม่ได้อาบน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่คุณไข่ไก่เยิ้มเยิ้มสวัสดีครับคุณป้า
เอาเหรอครับ อ๋อครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมเก้ๆจากรายการ BIKECYCLE นะครับขอสัมภาษณ์ร้านโกบูรสซิ่งหน่อย
ครับผม
ว่าเปิดมานานแล้วยัง
เปิดมา สี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
โอ
อุ้ยขอโทษครั้บคุณป้าชื่ออะไรครับเจ้าของร้าน
ป้าชื่อป้าแปงค่ะ
ป้าแปง
ป้าแปงอ๋อครับ
ป้าแปงรุ่งนวลรัศมีค่ะ
ครับ
ครับผมแล้วเรื่องบะหมี่เนี่ยเป็นสูตรเด็ดของจีนหรือของอะไรที่ไหนมั่งครับที่
อ๋อเป็นของจีนไหหลำมา
คือดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลย
หลายร้อยปีเลยหรือเปล่าครับป้า
อ๋อ
ใช่
โอ้โห
เอ้ยโอ้โหนี่เรากินแบบบะหมี่หลายร้อยปีครับ
นั่น เด็ดจริงๆนะครับเออคือเขาจะใส่ไข่ใส่อย่างนี้คือตามรูปแบบนี้เลยหรือเราเราเปลี่ยน
ตามรูปแบบเรามาเปลี่ยนมาเรามามามาปรับปรุงนิดหน่อย
อ๋อ ปรับปรุงนิดหน่อย ให้เข้ากับรสชาติคนไทย
อ๋อครับ
ใช่
ครับ
ร้านป้านี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบชั่วโมงเลยเหรอครับ
แล้วหยุด
เพราะจะ
แข่งกับเซเว่นครับ
วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าจะมาชิมก็ตามนั้นเลย
อ๋อ ครับ ครับผม
โกบูรสเด็ด
แล้วร้านร้านตั้งอยู่ตรง
รสซิ่ง
นวมินทร์ซอยแปด
ไหนด้วย
แล้วมันมีซอยแปด
อ๋อ
นวมินทร์ซอยแปดการเคหะคลองจันทน์ค่ะ
ครับผม
ป้าป้าขายยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วป้านอนวันตอน
ครับ
อ๋อป้าขายกลางคืน
ไหนฮะ
ป้าลูกสาวขายกลางวันค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเรามาดูลูกสาวที่เราเข้ามาก็ได้
ไหน
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปชิมกันหน่อยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับคุณเบิร์ตครับอร่อยไหมครับ
เขาไม่ใส่ถั่วงอก
สุดๆไหม
ใช้ได้ใช้ได้ มีไข่ด้วยฮะ
มีไข่ด้วยเหรอ
อร่อยมากเลย
โอเค
Come on and let it rain. Let everything wash away.
เป็นไงบ้างครับโอ้โห
เค็มไปนิด
Have a sunny day. Come on and let it rain. It's bringing a warmer change.
อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับหมอครับ
โดดลงฟุตบาทครับ
ตัวลงฟุตบาท
ครับผม
แล้วมันเป็นยังไงครับ
แล้วมันก็ ที่รูปมันลึงครับไอ้เครื่องเรียกอะไรนะมันลึง
มันลึง <laughs> แปลว่าอะไรครับ
มัน มันล้างกันครับ มันทำให้บิด
ชัดๆนะพี่
บิดครับ
โอ้
ตัวครับ ปรากฏผิดที่แย่เลยครับลึง
อ๋อนี่เลยต้องมาดัดอย่างนี้อ่า
ทำการข่มขืนล้อครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นนิดนึงนะ
ฮะ
เฮียตั้มแกกระโดดแล้วคราวนี้ล้อเขาเรียกว่าล้อแพทย์ฮะ
อ๋อ ล้อแพทย์เหรอฮะ
ล้อแพทย์
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่
อ๋อ
เบี้ยวเลยฮะ
พี่อ๋อเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ
ดริฟดริฟ
ล้อมันล้างมันลึง
โหแล้วคุณนี่
ล้อมันล้อมันลึก
คุณนี่จิ้มใส่ตาผมเลยนะฮะเนี่ย
ล้อมัน ครับ
คุณเบาๆมันก็ได้นี่ครับล้อแพทย์ครับไปถ่ายล้อแพทย์ดีกว่า
อ่ะ
นะ
อ๋อล้อแพทย์ครับ
พอล้อแพทย์เสร็จแล้วมันก็มันก็จะไม่ตรงเห็นไหมบินไปเลยดุ้ง
ตัดที่ถูก
อ๋อ
ล้อดุ้งมันโดนเรียกอย่างเป็นงูเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วแล้วลึงนี่ไม่ไม่ใช่ไหมครับ
ลึงเหรอฮะ
ลึง ล้อมันลึง
ผมพูดสามไม่พูดแล้วนะเนี่ย
ลึงลึงมันนี่ครับหัวเกรียนนะ
ลึงลึงนี่มันเป็นศัพท์ของอ่างอ่างเถิดเทิงใช่ไหม
นี่คือการดัดล้อที่ถูกต้องนะครับ
เชิญครับ
ม้าเขามีอาการยังไงครับผม
อะไรนะฮะ
มีอาการยังไงครับ
อ๋อไอตรงช่วงช่วงตะเข็บกางเกงนะฮะเขาเรียกว่าหนังตะเข็บเนี่ยช่วงตะเข็บเนี่ยเติง
ตะเข็บกางเกง อ่า อ๋อเหรอครับก็คือต้องใช้วิธีการนวดอย่างนี้
เออใช่ กดคลาย
อันนี้เขาเรียกว่าการนวดแบบไหนครับ
เฉลยศักดิ์ครับ
อ๋อเหรอครับ
เขาเรียกว่านวดเฉลยศักดิ์
อันนี้ อ๋อครับก็คือยังเอามาใช้ได้อยู่
เออ ใช
อ๋อ
่ มันจะมีสองแบบก็คือนวดแบบอายุรเวทเอ้ไม่ใช่อายุรเวทนวดแบบชาววัง
ครับ อ๋อนวดชาววัง
ใช่แต่นี่แบบว่าเฉลยศักดิ์ไม่ใช่ทาสหรือไพร่อะไรนะครับ
อ๋อ อ่าครับ
มันคือการนวดเฉลยศักดิ์คือสามารถขึ้นคล่อมได้จับเนื้อต้องตัวแบบว่าถึงเนื้อถึงขิงได้อะว่าง่ายๆเดี๋ยวถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างพอนวดเสร็จแล้ว
อ๋อครับครับครับ
สบายขึ้น
ขอบคุณมากครับใครมาปั่นกับ BIKECYCLE นะครับเดี๋ยวจะมีบริการนวดให้ด้วยถ้าตึง
ครับ โอเคเอ้ย
ตึง
My stars and glowing. I'll be strong, I won't be weak. I don't mind the weather is showing. Not going to run, not going to hide. I feel inspired by emotions in me. Won't come undone, won't fall apart. I feel it deep in my heart. Come on and let it rain.
เอาละครับวันนี้ก็ขอสรุปทริปนะครับเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็ไม่รู้สนุกกันหรือเปล่าลองถามเขาดูด้วยกันทั้งอาหาร
อ่า ครับ
ทั้งเรื่องปั่นกับ BIKECYCLE รู้สึกกันยังไงครับทุกคนอ่ะตอบทีละคนสิ
เซ็งครับก๋วยเตี๋ยวเมียถั่ว ผมไม่ไหวอ่ะ อ่ะบอล เฮ้ยโคตรอร่อยเลยพี่แม่งเซ็งมากเลยพี่โอ้ยเซ็งสุดๆ
เอ้า เอาเหรอ อ่าเป็นไงครับพี่
มีดีที่ลูกชิ้น
ร้านกินลูกชิ้นนะครับโอ
แล้วปั่นกับ้เราเป็นยังไงบ้าง
ย
ก็หนุกดีครับ
ครับปั่นกับ BIKECYCLE รู้สึกยังไงบ้างครับแฟนๆ
เฮ้ยมีแต่ผู้เขาอ่างนั้นอะ
อืม เออดีนะและและคราวหน้าจะมาอีกไหมครับ
มา
เป็นไงเป็นไงปั่น BIKECYCLE ครับ
ก็ดีครับแต่ดีที่สุดตรงแม็กมันใหญ่มากครับ
อะไรใหญ่นะ
แม็กมันใหญ่มาก
แม็กมันใหญ่มาก
อ่ะม้าเป็นไงบ้างครับม้า
ดีครับ เหนื่อยมาก
แล้วก็เซ็งด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เซ็งครับเพราะว่ามีหมอนวด
อ๋อ
แม็กมัน
แล้วตอนขึ้นสะพานเดี๋ยวตอนขึ้นสะพานยังมี
คนช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยดัน
อ๋อแสดงว่ามากันแล้วก็คือไม่ทิ้งให้เศร้า
ปั่นกับ BIKECYCLE เป็นไงบ้าง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ใช่ไหม
ห่วยมากครับ พวกคุณปั่นกันได้แบบตุ๊ดตุ๊ดมากอ่ะนี่บอกว่าตุ๊ดมาก นี่ไม่อยากบอกว่าตุ๊ดจริง
ๆผมจะตอบแทนพวกคุณอย่างสาสมในครั้งหน้าครับผมถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ ทำได้
ถ้าพวกหล่อนทำได้เจ๊ก็ทำได้ย่ะ
I'm not gonna wipe my tears away. I'm gonna let it rain. Come on and let it rain. Let everything wash away. I know that the sky will shine again, and we'll have a sunny day. Come on and let it rain. It's bringing a warmer change. I'm not gonna wipe my tears away. I'm gonna let it rain. Come on and let it rain. Let everything wash away. I know that the sky will shine again, and we'll have a sunny day. Come on and let it rain. It's bringing a warmer change. I'm not gonna wipe my tears away. I'm gonna let it rain.